นิทาน 3D อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แสงกระสือ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านโป่งงามก็ต่างพากันพูดถึงเรื่องแสงประหลาดที่ล่องลอยในตอนกลางคืน
เมื่อคืนข้าเห็นแสงไฟลอยผ่านหน้าต่างไป
ข้าก็เห็นเหมือนกันมันลอยขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็หายไปทางป่า
มันคือแสงอะไรนะ
ก็นั่นนะสิเดาไม่ออกเลยข้าไม่เคยเห็นแสงแบบนี้ด้วย ที่บ้านลุงสม ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นแสงไฟประหลาดนะลุง ลุงพอจะรู้ไหมครับว่ามันเป็นแสงอะไร
ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแสงอะไร เอ็งสองคนเห็นกับเขาหรือเปล่าล่ะ
ไม่เห็นครับลุงได้ยินแต่เขาพูดกัน ผมก็ไม่เห็นครับพ่อ
แล้วอยากเห็นไหมล่ะ
ก็อยากอยู่นะพ่อจะได้รู้ว่ามันเป็นแสงอะไร ผมก็อยากเห็นครับลุง
งั้นคืนนี้เอ็งสองคนมาหาข้านะ เดี๋ยวจะพาไปสุ่มดูแสงนั้น
ครับลุงครับพ่อ เวลาประมาณบ่าย 3 โมง คืนนี้พี่จะไปหาพ่อสมนะครับ
ไปหาพ่อทำไมจ๊ะ
จะไปดูแสงที่ชาวบ้านเห็นกัน
อ๋อจ้ะ พี่ระวังตัวด้วยนะ
ครับผม
แม่ครับ ผมอยากกินขนม
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อนะ
ครับแม่
เวลาประมาณ 2 ทุ่มต้นกับชัยก็ไปที่บ้านลุงสม เอ้ยทำไมหมาหอนไม่รู้สิรีบไปดีกว่า
วิ่งหนีอะไรกันมา
ไม่ได้วิ่งหนีอะไรครับลุงได้ยินเสียงหมาหอนก็เลยวิ่งมาครับ
แค่หมาหอนจะวิ่งทำไม
ไม่วิ่งไม่ได้นะลุงที่หมาหอนมันอาจจะเห็นผีก็ได้
มันหอนอยู่ทางไหน
ทางนั้นครับพ่อ
ถ้างั้นพวกเราก็ไปดูทางนั้นไม่แน่นะหมามันอาจจะเห็นแสงที่ว่าก็ได้
ครับพ่อ ไม่นานนักก็มาถึงบริเวณที่ได้ยินเสียงหมาหอน เมื่อกี้หมามันน่าจะหอนอยู่แถวนี้นะลุง
เอ็งแน่ใจเนาะ
แน่ใจครับลุง
ไหนล่ะหมาทำไมไม่เห็นสักตัว
มันหอนแล้วมันก็ไปที่อื่นหรือเปล่าครับ ทันใดนั้นต้นก็มองเห็นแสงเรืองๆลอยเข้าไปในป่า พ่อนั่นแสงลอยเข้าไปในป่าแล้ว
เออจริงด้วยว่ะรีบตามไปเร็ว
ครับพ่อครับลุง ทั้งสามคนวิ่งเข้ามาในป่าแต่ก็ไม่เห็นแสงนั้น แสงมันหายไปแล้วพ่อ
พวกเราตามมันไม่ทันนะสิ
มันคือใครใครคือมันเหรอครับลุง
ก็แสงนั่นแหละ
อ๋อครับลุง เอาไงต่อล่ะพ่อ
เดินหาดูแถวนี้ก่อนถ้าไม่เห็นค่อยกลับไปนอน
ครับพ่อ ทั้งสามคนเดินตามหาอยู่นานหลายนาทีแต่ก็ไม่เห็น ไม่เห็นเลยครับลุง
ดูท่าพวกเราคงจะเหนื่อยฟรี
ใช่ครับพ่อกลับไปนอนดีกว่าครับ
โอเคงั้นก็กลับ
ครับพ่อครับลุง เดินมายังไม่ทันจะพ้นป่าลุงสมก็เห็นแสงกระพริบลอยมา
ดูนั่นสิ
เฮ้ย นั่นแสงที่เราตามหานี่ลุง
เบาๆเดี๋ยวมันจะหนีไปก่อน
แสงมันได้ยินที่เราพูดด้วยหรือครับ
ได้ยินสิก็มันเป็นแสงกระสือ
กระสือหรือพ่อ
ไม่ผิดแน่แสงแบบนี้ต้องเป็นกระสือแน่นอน
แล้วจะทำยังไงต่อล่ะครับอย่าบอกนะว่าลุงจะจับกระสือ
มันจะอยู่ให้จับไหมล่ะเงียบก่อนตามข้ามา
ครับลุง แล้วลุงสมก็พาทั้งสองย่องไปดูแสงนั้นไกลๆ
นี่แหละกระสือมันคงจะออกมาหากิน
ที่หมู่บ้านเราทำไมมีกระสือล่ะพ่อ
ไม่รู้สิบางทีมันอาจจะมาจากที่อื่นก็ได้
หายไปแล้วลุง
อ้าว หายไปได้ไง
ก็นั่นสิลุงผมว่ามันต้องหายตัวได้แน่เลย
กระสือมันหายตัวไม่ได้หรอก
แล้วทำไมไม่เห็นมันล่ะครับลุง
มันเคลื่อนที่เร็ว
เฮ้ย อะไรแวบๆ
กูอยู่นี่
เฮ้ยกระสือ อ้าวผู้ใหญ่เพื่อนรอข้าด้วยลุงผมไปก่อนนะครับ
อ้าว แล้วข้าจะอยู่ทำไมล่ะ
จะรีบไปไหนกัน
เอ็งสองคนหยุดก่อน
เมื่อได้ยินลุงสมเรียกต้นกับชัยก็หยุดวิ่ง หยุดทำไมลุงกระสือมันตามมาอยู่นะครับ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวข้าจัดการมันเอง
อ๋อครับลุงเอาเลยครับ มันมาแล้วพ่อระวังด้วยนะครับ เมื่อกระสือมาหยุดอยู่ตรงหน้าลุงสมก็ท่องมนต์คาถา
โอโอโอมสหทีคาตังงันจงมาจงอันกระสือรุกรานไล่ตามราวีโอมอาคาถานำพาให้ร้อนทันที ด้วยคาถานี้ขอให้มีดังไฟแผดเผา ไฟเผารุมเรากระสือเร็วไว มีอันเป็นไปให้ฤทธิ์หายบางเบาต้านทานไม่อยู่หมดแรงสู้เมื่อเจอไฟเผาไปซุ่มรุมเรา ร้อนกายไม่มีกำลัง โอม จังแท้กระสือจงแพ้ถอยร่นหนีห่างอมจังแท้กระสือจงแพ้ถอยร่นหนีห่างมาทางใดจงไปมองนั้นหันหน้าไว้คืนเดี๋ยวสะอื้นเจอฤทธิ์คาถาสิกลับไปหาร่างตนบ่มี ได้
คาถามึงสนุกดีนะ แต่ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ลุงครับ มันไม่เป็นอะไรเลย
อ้าวเป็นไปได้ยังไง เอาเฮ้ยวิ่งเร็ว
ทั้งสามคนวิ่งมาจนถึงบ้านลุงสม
มันตามมาไหม
ไม่เห็นนะลุง
โอ้ยเหนื่อยดีแล้วที่มันไม่ตามมา
กระสือตนนี้ทำไมมันดุจังพ่อ
มันไม่ใช่แค่ดุนะสิมันเก่งด้วยคาถาทำอะไรมันไม่ได้เลย
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคาถาลุงจะสู้มันไม่ได้
กระสือตนนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วจะทำยังไงล่ะครับ
ไม่รู้เลยพ่อก็จนปัญญาเอาเป็นว่าแยกย้ายกันไปนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ครับพ่อครับลุง ในกลางดึกที่บ้านไอ้เหิม เช้าวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่ต้นก็ได้รับแจ้งว่ามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละผู้ใหญ่ พี่เหิมแกป่วยอยู่พอดีเลยไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรตายกันแน่ ผู้ช่วยเอ็งคิดว่าไง ไม่รู้สิ เอ็งว่ามันจะเกี่ยวกับกระสือไหม ก็เป็นไปได้นะ กระสืออะไรครับผู้ช่วยที่หมู่บ้านเรามีด้วยหรือ มีสิก็แสงที่เอ็งเห็นนั่นแหละ อ้าว จริงหรือครับผู้ช่วย จริงสิ พวกข้ากำลังหาวิธีจัดการมันอยู่ รีบเลยนะครับ ถ้าเป็นกระสือจริง คนในหมู่บ้านเราคงไม่กล้าออกไปไหนตอนกลางคืนแน่ เอ็งไม่ต้องห่วง พวกข้ากำลังหาวิธี ครับผู้ช่วย เรื่องราวจะจบลงอย่างไร โปรดติดตามต่อใน EP 213 นะครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ